สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมnaphat gamer หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในมิดเกม Hive กันนะครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อะไรดีนะ นี่นะครับ เกมซ่อนแอบสิ่งของ นะครับ โอ้โห เข้ามารัวๆเลยนะครับ ขึ้นบันไดกัน ต่อด้วยสิเพื่อน เราก็จะกระโดดลงไปที่โคมไฟกัน เลือก อะไรดีนะ อันนี้ ลีฟ ทำเป็นงง ซ่อนกันเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยด่านใหม่นะเนี่ย ด่านเก่าดิ จำได้ด่านนี้ที่ผมเคยเป็นฆาตกร แต่ผมไม่ได้ลงคลิปด่านเนี้ย หาที่ซ่อนดีๆเนี่ย นี่ หาที่ซ่อนเจอแล้ว นะครับ นั่นฆาตกร กำลังมาแล้ว ตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันเป็นรูมันหลอกเรา รอรอรอ ถึงเวลารอแล้วนะครับท่านผู้ชม หนึ่งวันผมจะลงแค่คลิป 2-10 นาทีนะครับ ผมขี้เกียจลงเยอะ มันลงไม่ได้โทร เมมจะเต็ม โทรศัพท์จะเต็ม แป๊บนึงนะ ประเภทเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ใบไม้ ไม่รู้นะครับ โอ้เป็นใบอะไรเนี่ย ใบสะระแหน่ เอ้ยเดี๋ยว โน้ตหาย อ้าวไม่ใช่นี่ อาจจะคิดไปเองก็ได้ว่า ซ่อนตรงนี้ดีกว่า น่ะ เอาไม้แพลงมาซ่อนตรงนี้ก็ได้ เนียนจะตาย Hidden Hider เราอะ Hider คำซ่อน ค้างเฉย แต่ คนละประเภทมากเลย ให้เราชมดูไหม ดูดิ ผมน่าจะเป็นลิฟต์ธรรมดามั้งไม่ใช่ แต่ส่วนตรงนี้ ผมตายแน่ เพราะสีมันไม่เหมือนน่ะ มันไม่ใช่ดูดิตรงนี้ กับตรงนี้ไม่เหมือนกัน อ้าวตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกัน อ้าวไม่เหมือน เราเป็นโอ๊กนี่เราเป็นโอ๊กลีฟ โอ้ต้นโอ๊ก ใบไม้ต้นโอ๊กโอ้โห ฆาตกรมาแล้ว โอ้โหโล่งใจ ไปนู่นแล้ว โอ้โหดูแค่เดียวมันก็ไปแล้วค่ะดูดิ ปักห่าเอ้ย โอ้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันไง สีใบไม้อะดูดิ เมลอน แกนั่น ใช่ไหม แกใช่ไหม ไม่เล่น เมลอน ไปตายดีกว่าฆ่าฉันฆ่าฉันไม่ตายดีกว่า นี่ฟองอากาศหมดตายแน่ <laughs> โอ้เกือบจะเป็นอันนี้แล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย ครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมจะได้ทำต่อนะครับ ถ้าไม่กดก็ทำต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ